สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าจ้าพี่น้องพ่อเฮ็ดแล้วจ้าก็เลยนั่งเฮ็ดแตบแมบเลยจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวคนสร้างเนาะจ้า <laughs> จ้าพี่น้องเก็บเห็ดจ้า นี่จ้าพี่น้องเห็ดจ้าพี่น้องโอ้ยปวดขา นั่งลงคักๆก่อนดอกจ้า จ้าพี่น้องดอกแรกแหกมัน ตะเปาะแต่แปะจ้าพี่น้องดอกน้อยหลายอยู่จ้าบ่ทายดอกเด้อจ้าเด้อเพราะว่า ทายแล้วมันมักบ่ใหญ่ ท่วงแล้วก็บ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดก็ได้ จ้ะ ดอกแรกแหกหมานจ้ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง ดอกเดียวโคโหลเลย เดี๋ยวหาหมูบ่เห็นจ้ะ เห็ดน้ำหมาก งามจ้ะพี่น้องงามงาม เห็ดน้ำหมากอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ได้บนละดอก <laughs> ได้บนละดอกจ้ะ จ้ะ เห็ดอัน เห็ดอันไข่มุกจ้ะพี่น้องโอ้ย เฮ้ย เห็ดไข่มุกก็ได้ โอ้ย พี่น้องมันคือพลอยแท้ โอ้ย เอารถดอกงามบาสัน เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมาก โอ้ยดอกงามปานนี่ อึ๊บโอ้ตาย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 นั่น โอ้ยพี่น้อง ได้นั่งกับพื้นตั้งหาก จ้ะ เดี๋ยวมาหอมหน้าโรดสีนั่งอยู่ซื่อๆต้องมาหอมดอก อืม โอ้ยเอาไว้ซะ <laughs> โอ้ย โอ้ยเอาไว้ซะ โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวลุกนั่งก่อน ลุกก่อน มุงนี้เป็นมองเห็ดเพิงหวานออกเด้ละจ้ะพี่น้องคือบ้านได้ออก เห็ดไข่มุก ดอกน้อยๆ เห็ดเผิงหวานยังบ่ทันได้ออกจ้ะพี่น้องเออเออเออ ยุงกะกัดจ้ะ เห็ดเผิง ดอกสีเกาลักจ้ะพี่น้องแม่นบ่ เห็ดเผิงโอ้ตายนั่นหักโอ้ย โอ้ขอบมันดึงยากจ้ะพี่น้องอือ โอ้ยเสียดายเด้อเอาไปเบิดโลด เห็ดเผิงดอกสีเกาลัก กำลังออก เห็ดเผิงหวานจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงหวานดอกน้อยๆน้ำ กลางหนทางอุ้ย นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งเอ้ย ข้ามหาจน ถึก <laughs> เกิดอยู่น้ำกลางหนทาง นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันสีบ่ได้ กำลังสีออก เพิ่นกำลังสีออกจ้ะ ตัดขาจ้ะพี่น้อง ทั้งพี่มีอีกบ่ ปีแรกที่เย้ามาเก็บเห็ด เด้พี่น้อง อันเย้าได้อยู่หมู่นี่ล่ะ หนทางหมู่นี่ล่ะ ได้ ยี่สิบกว่าดอก บัดนี้อัน เจ้าจงดอกน้อยไว้เนาะ บ่ได้เก็บซ้ำแต่พี่น้องเขาจะเอาเบิดดอกน้อยๆจ้ะ เอาได้บ่น้อพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่มุก โอ้ยมึงแน่ สี่ละ <laughs> เห็ดเผิงน้อยกำลังออกจ้าพี่น้อง เห็ดเผิงน้อยกำลังออก นี่จ้ะ ออกอีกก็ออกเป็นหมูใหญ่ได้จ้ะนี่ ขั้นเพิ่นออก เก็บเห็ดเผิงน้อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้า จ้ะพี่น้อง เออเออโอ้ย ฮัลโหล โรซี่โรแบล็กกีไน จ้ะพี่น้อง เขาเจ้ามาหาเห็ดจ้ะ ปั่นจักรยานมาจอดไว้ เจ้าเอาสุแนวเห็ดเนาเพิ่นเอาแต่เห็ดเผิง ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆเลี้ยวเห็นยากก็ได้จ้ะ <laughs> เพราะว่ามันดอกหน่อยมันดอกเป็นสีดำๆพี่น้อง ตัดขาจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ยยุ่งแหม่ สร้างโพดสร้างโพยแต่ยุ่ง นี่จ้ะพี่น้องตั้งพี่ หาหมองเสียบ จ้ะ เฮ็ดอันนี้แกงแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้เคยกินกินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อแซ่บ จ้า โอ้ยอันนี้นิ่มขานิ่ม จ้ะพี่น้อง โอ้โอ้ยุ่งหลาย ยุ่งหลายยุ่งหลาย เออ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 โอ้ย ยุ่ง โอ้ย นั่น โอ้ย บ่เอา เออเออเออ จ้ะพี่น้อง จ้ะ เออโอ้ตายตาย ข้านเอา อืม นี่จ้ะพี่น้อง เลี้ยวเห็นยากเติบอยู่เด้ ดอกมันหน่อยๆ นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ เออเออโอ้ยโอ้ย ยุงยุง นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้กระดอกน้อยน้อยจ้ะ นี่จ้ะ เออเออเออ พี่น้องยุ่งกัด เย้าหาจักปักจักแป๊บหนึ่งก่อนเด้อจ้ะเด้อ เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่มุก บู๊ยป่านเห็ดละโงกส่งมันไหม <laughs> กินเข้าไปไม่นั่นกินเข้าไป โอ้ยเนาะ ดอกงามๆก็บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเย้านะทางเย้านะ เก็บเล็กผสมน้อยจ้ะพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อย มีบ่หลายจ้ะ มีบ่หลายจ้ะพี่น้อง ปีนี้มันออกมาหอดพี่เลย ปีที่แล้วหาแปะตายบ่มีได้จ้ะบนนี้ ออกแล้วแต่ปีเนาะแล้วแต่ปีฝนดีฝนบ่ดี ฝนบ่ดีมันก็บ่ออกแล้วเนาะ กินไม่อีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย อีน้อยๆนั่น กินไปทั่วทีบทั่วแดน บอกก็บ่ฟังจ้ะมันกินแตะใหม่ นี่จ้ะพี่น้อง หาอีกจ้ะ เอาพี่น้อง เห็ดอีหยังนี่ล่ะพี่น้อง คือเห็ดแต่ดำแท้บาทนี่ ฮะ เห็ดแต่ดำแน่นอนเลยเป็นโป่งๆนี่เห็ดแต่ดำจ้ะพี่น้อง ออกน้อยๆกำลังออกไหม เห็ดแต่ดำแล้วนะนี่มองส่งแล้ว เห็ดแต่ดำจริงๆด้วยเฮ้ย เก็บตัว อ้าพี่น้องออกหน่อยๆนึง ออกบ่หลาย ออกบ่หลายจ้ะ เอา คือว่าเป็นตะเงือดแทมองนี้เห็ดแต่ดำออกพะนะ ว้าย หาเป็นก้อนจากค่ะพี่น้องพี่น้องค่ะมันมี เห็ดผึ่งขาลายจ้ะพี่น้องโอ้ยสัวว่าสิพ่อเนาะอีแม่ข่อย เห็ดผึ่งขาลายก็หายากจ้ะพี่น้องปีนี้นะ โอ้ย เบิ่งแน่น่ะพี่น้องหมุนเอาจนว่าใบหญ้าใบหยังก็ ติดมานำเบิดอรด เออเออเออ ยังล่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเอาเด้อจ้ะเด้อ นี่มันเน่าล่ะเห็นบ่ ทันทีได้เน่า จ้ะพี่น้องเดี๋ยวถอดกล่องก่อน ทั้งพี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งก็เอาเด้อจ้ะเด้อ เอาเอาเอา เออ โอ้ยโทษได้หลายได้จ้ะพี่น้องลืมมี เหลือง เหลือง โอ้ยเหลืองคัก เหลืองคักจ้ะพี่น้อง โอ้เสียดายเนาะ พอละพี่น้องเห็ดแต่ดำ เห็ดแต่ดำมันเกิดน้ำปลาหยาจ้ะพี่น้อง นี่ เอาวนปลาหยามอดเกิดน้ำมอดจ้ะพี่น้อง หมูอยู่ใกล้ๆกันกับอัน อันวังซี่หาดอกนั่นละจ้ะ โอ้นี่ จ้ะ ขามันก็เอาเด้อจ้ะ ขามันใหญ่ มีห้อยกิน มันมีห้อยกินจ้ะพี่น้อง โอ้ตาย ปวดเอวยาวกระไดโอ้ยพี่น้องเลยทรมานปวดเอว ปวด หัวเข่านำ อืมกูดะ เก็บเอาตัว บ่ได้พอง่ายๆเด้ปลาทางนี่ จ้ะ เออเออโอ้ย ยุงกะลายจ้ะพี่น้องเอ้ยกัดเอากัดเอา เมื่อวานนี่ก็ ไปซื้อนอกกินก็เริ่ม ซื้อยา ทากันยุงมา นี่จ้ะพี่น้อง ทางนี้เป็นจังไดทางนี้ จ้าเออเออเออยุงกัดเออเอ้ย เอา พี่น้องลืมกดขอโทษขออภัย <laughs> ลืมกดย่างหาเห็ดอันแต่ดำกับพ่อเห็ดเพิงหวานจ้ะพี่น้องลืมกดขอโทษหลายๆได้อจ้ะเด้อ ตัดขามุนอุยปุยแล้วจ้ะ พูดอะ <laughs> นั่งพับเพียบย่างดีโอ้นั่งคัตมาดย่างดีจ้ะพี่น้อง เย้าปวดขา ย่างหาอีกก่อนจ้ะพี่น้องย่างหาอัน ย่างหาเห็ดแต่ดำน้ำล่ะ พอเห็ดยังก็เอาเห็ดนั่นละวะว่าแต่กินได้เนาะพี่น้อง หาอีกก่อนจ้ะ จ้าพี่น้อง ก็ฮอดทางเมื่อแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องเมื่อละจ้าเมื่อยแล้ว หิวข้าว มื้อเช้านี่กินตั้งแต่อัน ขนมกับกาแฟ หิวข้าวแล้วจ้ะพี่น้องก็ได้อยู่จ้ะพี่น้องหมานอยู่จ้ะถึงคนสิมีไปเก็บเห็ดนำกะหมานคือเก่าละจ้ะพี่น้อง จ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องบ๊ายบายจ้า